เอ้ย มา กลับมาอีกครั้ง รอบนี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็น ธรรมเนียมของเรานะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมขออนุญาตที่จะ เปิดกาชาก่อนนะครับผมถ้าไม่ได้ครั้งนี้ผมก็ ข้ามไปเลย นะ จบแล้วชีวิตนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ้า ปกติมันต้องชู2นิ้วก่อนนี่ทำไมมันได้ทอง เฮ้ย ตู้หลอกเหรอ เฮ้ย ไม่ ผมไม่รู้หรอกนะว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย อาจจะเป็นตู้หลุดเลทก็ได้ว่า เอาไงดี เปิดไปเลยแล้วกัน โอ้โห ผมไม่รู้ละ <laughs> ผมไม่รู้ โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย
しっかーん。私のこと覚えてる？今は美容家って言うんだ。お姉ちゃんがつけてくれたの。わーい。イエーイ。
ฮะ เดี๋ยว เอ้าทำไมมันหมุนได้ เอ๊ะ มันไม่ใช่กิ๊บผมเหรอ นี่มึงเอา spinner ติดไว้ที่หัวเหรอ Hi everyone มินาซัง こんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับในรายการ The Jesty กับผม Jesty Ryu ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกม girlFrontline2 Exilum หรือว่าสาว Frontline 2 Exilum นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนเดิมนะครับผมผมขอชี้แจงหน่อยนิดนึงนะครับผมก็ ขออภัยเรื่องที่บอกวันเปิดทดสอบผิดนะครับผมก็ผมบอกไปวันที่ 7 นะตามจริงไม่ใช่นะครับผมตามจริงแล้วมันเป็นวันที่ 10 นะครับผมถ้าผู้ชมท่านใดที่อยากจะลองเล่น girlFrontline2 Exilum เอ้ยผมก็girlFrontline2 Exilum นั่นแหละก็ไปลองเล่นก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็น่าจะเปิดแล้วล่ะเพราะว่ามันเปิดตั้งแต่วันที่ 10 นะครับผมอันนี้เปิดทดสอบนะก็เปิดจนถึงวันที่ 19 นะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะลองเล่นหรือว่าอยากจะลองระบบของเกมนี้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถไปลองกันได้นี่นะครับผมหรือว่าจะรอเปิดจริงก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนก็ รอกันต่อไปนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไร ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้คำแนะนำก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นทางด้านเซิร์ฟเวอร์ global แบบเต็มตัวนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็การเตือนด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่รู้นะครับผม เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในปกติแล้วเนี่ยก็เป็น basic ของเกมทั่วไปนะครับผมก็มีตัวละครก็ต้องมีอาวุธและก็
そう、今の私は、トラブル発
จะทำให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นก็ต้องอัพตัวละครและอาวุธไปด้วยใช่ไหมครับ
そのために全力を出すわ。
ใช่เกมนี้ก็เป็นเหมือนกันแหละครับผมแต่ว่า
指揮官、
ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการอัพ Ability พิเศษ
いいところへ来てくれましたね。
แล้วก็อัพ perk ด้วยฟังดูอาจจะธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยทางด้าน girlFrontline 2 เนี่ยการอัพ Ability หรือว่า perk แต่ละอย่างของตัว Draw ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าฟังดูง่าย แต่เมื่อรู้อีกทีก็สายไปแล้วนะครับผมโอเค ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่อง perk ความสามารถของ Draw แต่ละตัวนะครับผมอันนี้ผมก็จะไปทำอีกทีนะ แต่ว่าผมก็จะมาบอกว่าไอเทมสิ่งนี้เนี่ยการที่เราจะหามันแล้วก็มาอัพใน perk ของเราเนี่ยมันจะหาจากไหนนะครับผมอาจจะฟังดูไม่ยาก แต่ว่าในการหาเนี่ยก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผมง่ายแต่ ง่ายช่วงแรกครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะโหยหามันเป็นอย่างมากนะครับผมไม่มากก็น้อยแหละ <laughs> สำหรับไอเทมสิ่งนี้นะครับผมมันมีชื่อเรียกว่า Origin Information Core นะครับผมเรียกกันสั้นๆว่า OIC นะครับผมถ้าแปลไทยก็แกนดั้งเดิมนะครับผมเป็นไอเทมที่หาในดันเฉพาะพิเศษนะครับผมก็เป็นดันพิเศษที่เราสามารถเล่นได้นะครับผมมันก็จะแจกให้2 4โอเค 6 อันนะครับผมแต่ว่าในการอัพตัวละคร Ability หรือว่าอัพ perk ของตัวละคร Draw ของเราเนี่ยมันใช้จำนวนถึง เอ้ยผมลืมบอกไปในการอัพ perk นะครับผมทั้งหมดแถวเนี่ยก็จะใช้จำนวนถึง 18 อันนะครับผมในการที่เราจะปลด limit ให้มันได้ perk ทองก้อนใหญ่ของตัวละคร Draw ของเรานะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้าง ช่วงแรกๆอาจจะหาง่ายนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราอาจจะหาได้เฉพาะพวกกิจกรรม หรือว่าพวก raid boss นะครับผมไอ raid boss มันให้ทีละหนึ่งนะต่อสัปดาห์นะครับผมแต่ว่าในกิจกรรมเนี่ยมันให้แค่ทีละ3นั่นเองนะครับผมเราแค่อัพได้แค่ perk หัวเดียวนะ <laughs> โอเค แต่ว่าในอันนี้เนี่ยผมจะมาเตือนนะครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมที่ลังเลว่าจะอัพ perk ให้กับตัวละคร Draw ของเราตัวไหนนะครับผมก็จะ มาทำคลิปอีกทีนะครับผมในอนาคตว่าตัวละครไหนควรเปิด หรือว่าตัวละครไหนควรเก็บ หรือว่าตัวละครไหนควรอัพให้สุดนะครับผมโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นไอเทมที่ท่านผู้ชมนั้นควรเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าใน Girl Frontline 2 ทางด้าน Server Global เนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวละครที่เป็น meta นะครับผม ก็รอดูกันถัดไปนะครับผมว่าตัวละครไหนที่เราต้องการที่จะอัพถ้าเกิดท่านผู้ชมที่อยากจะอัพก็อัพไปเลยนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรเนาะแต่ว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเค ส่วนไอเทมถัดไปนะครับผมอันนี้ก็ฟังดูอาจจะไม่สำคัญแต่เป็นไอเทมที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็มันเป็นไอเทมที่ท่านผู้ชมนั้นเวลาเข้าเล่น Girl Frontline เป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะแจกให้กับท่านผู้ชมนั้นเป็นอันแรกเลยนะครับผมแล้วก็มันแจกให้อันเดียวด้วยนะสำหรับไอเทมที่มีชื่อเรียกว่า Ring of Inscription นะครับผมหรือว่าแปลไทยก็แหวนแห่งการจารึกนะครับผมถ้าเกิดตรงตัวก็มันอารมณ์คล้ายๆเป็นแหวนแต่งงานนั่นแหละ <laughs> โอเค แหวนนี้นะครับผมก่อนที่เราจะใช้มันได้เนี่ยเราต้องเพิ่มค่า ความสัมพันธ์ของตัวละครของเราก่อนนะครับผมหรือว่าของดอของเรานั่นแหละก็ให้ไอเทมให้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงเลเวล5มันจะสุดที่เลเวล5นะครับผมในการอัพความสัมพันธ์นั่นเองก็ถ้าเกิดเราอัพความสัมพันธ์ของตัวละครดอของเราเนี่ยก็จะให้ไอเทมอะไรมากมาย แล้วก็มันสามารถที่จะปลดได้อีกขั้นนะครับผมโดยการใช้ไอ Ring of Inscription นะครับผมอารมณ์คล้ายๆแบบว่าขอแต่งงานนั่นแหละครับผมก็ถ้าเกิดเราสามารถ ให้แหวนให้กับดอของเราได้แล้วเนี่ยไอค่าความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยเวลาถ้าเกิดเรามาอัพอีกทีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับผมอารมณ์คล้ายๆแบบว่าจีบเธอได้แล้วเนี่ยจะจีบยังไงก็ติดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราสามารถปลดจนถึงเลเวล8ได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค เมื่อเราให้แหวนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะสังเกตเลยนะครับผมในตัวละครของดอของเรานะว่าไอแหวนวงแหวนของตัวละครดอของเราเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะครับผมแต่ว่าของบูโรไคของผมเนี่ยหรือว่า HK416 เนี่ยมันเป็นสีทองนะครับผมแบบว่าผมอยู่กับนางมานานแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> จนเป็นสีทองนั่นเองนะครับผมเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นเลเวล8นะครับผมถึงเป็นสีทองเอ้ยสีทองนั่นเองนะครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเค แต่ว่า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่จะ จีบตัวละครตัวอื่น หรือว่าจะให้แหวนกับตัวละครตัวอื่นก็สามารถให้ได้นะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมนั้นต้องเติม ราคาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ในจีนเนี่ยก็ถ้าเกิดไปเป็นเงินไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 349 บาทนะครับผมในการซื้อแหวนวงหนึ่งนะครับผมจะรักคนไหนจะชอบคนไหนจะครบ2ครบ3เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้แล้วก็ไปให้กับตัวละครอื่นได้นั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายฟรีอย่างเราเนี่ยผมก็แนะนำว่าตัวละครตัวไหนที่ท่านผู้ชมชอบ หรือว่าเป็น waifu ตัวไหนที่ท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็ไปให้กับตัวละครตัวนั้นได้นั่นเองนะครับผมรักคนไหนก็ให้คนนั้น มาเทสเคซี6ของผมนั่นแหละ โอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับให้คำแนะนำก่อนที่เราจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมโอเค ส่วนคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะมาให้คำแนะนำพวกตัวละครตัวไหนควรเปิดหรือว่าตัวละครตัวไหนที่จะอัพไปให้สุดนั่นเองนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ถ้าเกิดตกหล่นอะไรหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วยังไงก็กับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
イエーイ。